ไอ้เงินจาก เงิน104เนี่ย ซื้อเสื้อซื้ออะไรไปผมจำได้จาก
เรามีอยู่ 4,000 อ่ะ
เช่ารถเราเอาจาก4,000นะให้พระอาจารย์ไปแล้ว
ฮะ
ให้พระอาจารย์จากไอ้ตรง4,000ไป
2,700ไปแล้วถูกต้องไหม
ครับ ให้2,700ไป แล้วก็เงินจาก medicine ถ้าเราจะใช้เหรอ มีเติมน้ำมันแค่ครั้งเดียว
ตึกตรงนู้นนี่คือเมืองคลีฟแลนด์นะครับ
แต่กำลังปวดหัวกับไอ้ เห็นนะเขาปิดนะ EG นี่มันจะว่าไงเนี่ยเพราะ
0.5 miles, keep left onto I-90 West.
I-90 West
มันบอกให้ไปสาย90เหมือนเดิม
keep left on I-90
อันนู้นนี่ไปก็จะไปโผล่ เพลินจิตฝั่งใต้นะ
Cleveland State ก็ ไอ้ Playhouse Square
โรงละครป่ะ
ไม่รู้
ไม่ใช่
Progressive Field
สนามอะไรวะ
ไม่รู้สนามอะไร
ไม่ไม่เบสบอลก็อเมริกันฟุตบอล
อาจจะ อ๋อเป็นไปได้เป็นไปได้ไอ้เบสบอลเบสบอล
เบสบอล
เบสบอลนะ
เบสบอล
นั่นเห็นตึกไหมเห็นตึก
มันเป็นสามเหลี่ยม
นั่นคือ downtown คลีฟแลนด์
ก็ใหญ่นะครับดูแล้วก็ใหญ่ดี
เทโด
2บาท 49เออ ไม่ใช่กูจอดรอมึงนะเนี่ยกูจอดรอมึงกูจอดข้าวเวลา <laughs> อ๋อไม่รู้ไม่รู้โอเคงั้นไปเลยนะเจอกันเลยนะ โอเคอีก10 นาทีถึงยิ่งกว่าไอ้สัตว์ที่เดียวตอนแรกกูเขียน เชื่อมโยงให้ได้ง่ายๆไม่ยากอันนี้ไม่ยากเลย ฮะ
ย้อนใกล้เคียง
อะไรนะ
ใกล้ย้อนใกล้เคียง ใกล้เคียงแต่ยังไม่ใช่
Recount ว่าอะไร recount ว่าอะไร count ว่าอะไร
นับ
Recount ว่าอะไร
ไม่นับ
ฮะ
ไม่นับมาไม่ใช่ไม่ใช่
นั่นมัน การนับ
Reborn ว่าอะไร
เกิด
born ว่าเกิด reborn ว่าอะไร
การเกิด
เอ๊ะ
เออ
เอาคำว่า re เนี่ยคำว่า re r e re เนี่ย โอ้โหไม่รู้คำว่า re เนี่ย
คำว่า reborn มีใช้ในนนทก
ในตัวเออใช่
ใหม่ป่ะคะ
ไม่ใกล้เคียงใกล้
โอเค
ใกล้เคียงใกล้เคียงไหม
เคียง
ใหม่ใกล้เคียง
อีกครั้งเหรอคะ
อีกครั้งถูกต้องอีกครั้ง
อ่า
re เวลามี re มาอยู่หน้า noun แปลว่าอีกครั้ง
แปลว่า again
เมื่อกี้บอกว่าคำนวณอีกครั้งใช่ไหม
คำนวณอีกครั้ง
Redone นะ redone
สี่ดันก็ทำใหม่ทำอีกครั้ง
Redone
Redo
redone ว่ามันเสร็จแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นพอเราทำอีกครั้งมันเสร็จไปแล้วแล้วมาทำอีกครั้งแสดงว่าไม่ได้เฮ้ยอันนี้ไอ้ตรงอันนี้มัน redone เว้ยไม่ได้เว้ย
ทำซ้ำ
เพราะมันเสร็จไปแล้วมันทำซ้ำไม่ได้แล้วนึกออกไหม
แต่ถ้าทำซ้ำได้ใช้ redo
Repeat redo ใช่ redo repeat จำไว้เลย re ใส่หน้าคำนามตัวไหนแปลว่าอีกครั้งหนึ่ง
Re แปลว่า again
เอาละเสร็จวิชาก็ไหว้ป้าจีด้วย
ไม่ใช่อย่าเฉยดิอย่าให้เอาหัวไป private jet มาเองเลย ก็คือความหมายก็คือเขาอาจจะซื้อตั๋วเครื่องบินให้ ด้วยมาแจมด้วยมาทำเวิร์กช็อปกันต่างๆนานากันตีระนาดตีอะไรเงี้ยนึกออกไหมคนดูชอบมาก บริจาคกันตอนนั้นโอ้โหมึงเชื่อไหมกูได้บริจาคจากอังกฤษ แสนหนึ่งเอามาใช้ที่นี่
อย่างนี้ไม่ต้องจัดทีวีไม่ต้องจัด
ไม่ต้อง stage เลยครับแล้วเรายิงโปรเจคเตอร์เข้าไป
stage
ผมเปล่านะผมเปล่า ผมเปล่า
เอาแล้วต้องเข้าซ้าย ต้องเข้าซ้ายดูกระจกซ้ายครับพี่ติ้วครับ
โอเคครับดูครับ
นี่ไม่เหมือนบ้านเรานะครับ นี่มันอเมริกานะครับ อ้าวอ้าวตำรวจจอดตำรวจจอดอ้าวเอาแล้วโบกโบกเราด้วยเนี่ยพี่ติ้วขับดีๆพี่ติ้ว
ไม่ต้องใช้สามคันก็ได้
ดูตำรวจตำรวจโอ้โหสามคันครับ
ไม่ต้องใช้สามคันก็ได้ใช้แค่คันเดียวผมก็กราบแล้วเนี่ย
เอาแล้วเอาแล้ว อ๋ออุบัติเหตุครับ อุบัติเหตุ
อุ้ยทำไมเจิดไปนู่นเลยอะ
ไม่
เจอ
เขา โอเคครับพี่ติ้วเขาไม่ได้มาดักจับพี่ติ้วครับใจเย็นๆครับขับ
โอเคผมกำลังจะบอกว่าเขาไม่ต้องใช้สามคันก็ได้ฮะมาคันเดียวผมก็ลงกราบแล้วฮะ
อ้าวรถข้างหน้ารถลุงจุมหายไปไหนล่ะ
เปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วครับ
อ้าวโดนแดดเผาครับ
เอางานเข้ากูแล้วทีนี้
อ้าวเอาอยู่เห็นไกลๆอยู่ครับเดี๋ยวช่วยดูแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวนะครับ
ไม่ได้เครียดอะไรใช่ไหมครับ
เครียดฮะ ผมอยากจะแซงแต่คันหลังก็มาเร็วอีก
เอาละครับพี่ติ้วจะแซงได้หรือเปล่านะครับกระจกซ้าย รถมานะครับ
จะเป็นการแซงคันแรกในโอไฮโอฮะ
เอาแล้วเอาแล้ว แซงอีกคันครับแซงสองคันซึ่งขับติดตูดลุงจุมด้วยนะครับ เอาแล้วจะแทรกเข้าระหว่างกลางรถสีแดงกับคันสีขาวข้างหน้าได้หรือไม่นะครับ
ครับ ไม่มีอะไรฮะแซงลุงจุมด้วยฮะ
เอาแล้วครับยากนะครับมีกฎหมายนะครับว่าห้ามขับต่อตูดนะครับ
ครับ
เอาแล้ว
ทำเป็นตลกครับ เหงื่อแตกแล้วครับ
เอากระจกขวาครับแซงได้ครับขวาเข้าได้ครับ
โอ้โหบังสิครับ
โทษครับโทษ iPad บังกระจกนะครับขอโทษทีครับ
โอ้ยเหงื่อแตกจริงนะเนี่ย
เอาแหละ
เอาเลี้ยวขวาครับ ลุงจุมไม่บอกเลย
ไม่เลี้ยวขวาแล้วเปิดไฟซ้ายทำไมครับ
ฮะโอ้ยเปิดขวาแล้ว
อ๋อ ไงครับกับขับรถในเมืองที่อเมริกาครับ
พวงมาลัยซ้ายผมไม่เห็นว่ามันจะยากตรงไหนนะฮะ แค่ขับคนเดียวยากนั่นเอง
แล้วทำไมเหงื่อออกมือครับ
ฮะอ๋อรถลืมเปิดแอร์ ไม่ได้พูดเล่นนะฮะ
200นี่ให้ใครอะ ให้คนไหน200 <laughs> ครับ เหตุที่ทำให้เรา ขยับเขยื้อนไม่ได้กว่า1 ชั่วโมง
วันนี้เขาบอกว่า ขอรีดัน
เกิดอุบัติเหตุ
Redo ก็ได้ redo ก็ได้
บนถนนสายเท่าไหร่นะ
อะไรจำไม่ได้ละอันนี้
ถนนสายอะไรไม่รู้นานมากจนลืม
สาย
4245
9669แล้วไง
เออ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 โอ้โหนี่รถ
อะไรมันตกอะไรมันหล่นครับโอ้โหรถมันหล่นครับ
มันของเลนนู้นไอ้เหี้ยไม่ใช่เลนนี้
ฝั่งโน้นสะบัดมา ฝั่งโน้นมาเสยเอา
มันของทางนู้นมาฝั่งทางนี้โอ้โห
ฝั่งโน้นก็
ของมึงของฝั่งนู้นปัญหาของมึง ไม่ใช่ปัญหากู
โล่งแล้วครับโล่งแล้วครับโล่งแล้วครับ โรงแรมที่เราจะนอนกันคืนนี้นะครับ
Super Eight ครับ
Miles, turn right on East Albert Street, then turn right.
ซุปเปอร์ เอท
ไม่ใช่ Super Egg ถ้า Super Egg จะแปลว่าไข่ใหญ่
มาแล้วครับ
3250
ฟืด เข้าสู่เข้ายังเนี่ย
นี่ไงครับเซนต์หลุยส์นี่ก็ถ้า อันนี้คือเซนต์หลุยส์มิสซูรีนะครับเซนต์หลุยส์นะฮะ
ดูสะพานนั้นครับ
downtown ไปนั่นนะดูสะพานโค้งกันนะครับ
อ๋อเป็น
เฮ้ยไปผิดแล้ว
ชิปหายเลยครับ
New calculate
โมย
In 0.5 miles, keep left onto I-64 West.
No, 64 West. Oh, not yet, not yet.
โอเคฮะ
<laughs> Okay, 0.5 mile.
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือเซนต์หลุยส์มิสซูรีครับ
อันนี้คือเมืองเซนต์หลุยส์มิสซูรีแล้วที่เห็นเราเห็นโค้งๆนั่น ไม่รู้ครับ
โค้งปัตตภีฮะ
คิดว่าเป็น ที่ต่อสู้ของสไปเดอร์แมนนะครับ เวลายามว่างจากนิวยอร์กก็มา
มันเป็นครึ่งหุ้นส่วนกับแมคโดนัลล์ฮะครึ่งหนึ่ง
อ๋อ
ถ้ามีอีกอันนึงก็จะเป็นแมคโดนัลล์
อ๋อ
4 miles, keep left
เต็ม
มันรออีกตัวหนึ่งฮะ
onto I-64 West,
มันรออีกโค้ง หนึ่งก็จะ
then take right again.
อ๋อ
ครบพอดีเลย
ใช่ครับ
นับเป็นความรู้ทางประวัติศาสตร์และภูมิศาสตร์ที่ดีมากเลยครับ
ครับผมใช่ใช่ครับ
ทำให้เราฉลาดขึ้นเยอะเลยครับ
ก็
อะไรของมันวะนั่นน่ะ
มันคืออะไร
ไอ้คนทำนี่มันคงว่างมากนะ ไม่มีหาอะไรทำก็มาทำอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้น่าจะเป็นแม่น้ำมิสซูรีนะ แม่น้ำนี่คือแม่น้ำ
อ้าว
Keep left
มิสซูรี
อันนู้นอะไรครับสะพาน
onto I-64 West,
ข้ามแม่น้ำแควหรือว่าอะไร ครับ
then take right again.
รถไฟครับ
รถไฟเหรอ
เดี๋ยวครับกำลังฟังอันนี้อยู่ครับ
ไอ้นี่เขาพูดมากเหลือเกิน
ครับอีก100 เมตรนะครับ อีก100 เมตรอยู่ฝั่งซ้ายไหมครับ
ฝั่งซ้ายไว้เหรอ ครับ
Take exit 40C, on right, to I-55 South.
ใช่แล้ว แล้วมันให้เลี้ยวขวาครับอยู่ขวาครับ
ฮะ
90ขวาครับขวาขวา
ว้าไม่ได้แล้วครับ
ไม่ใช่
ไม่ทันแล้วครับ
ไม่ครับเราก็ New Calculate เราไปเที่ยวเมืองเซนต์หลุยส์กันก่อนแล้วกัน
นะเราเข้าเซนต์หลุยส์ก่อนฮะไม่เป็นไรฮะ
โอเค
Recalculating.
ครับ อันนี้ก็คือ stadium นะฮะอันนี้ก็คือ
เบคสเตเดียมนะครับ เป็นไอ้บุชสเตเดียมนะครับ
บุชฮะ
เป็นสนามกีฬาของ จอร์จบุชหรือเปล่า ไม่ใช่เนาะ
มันให้ลงไหมเนี่ย Exit 34B
ลีกแชมเปี้ยน
มันให้ลงเปล่า
ไม่รู้อะ
เซนต์หลุยส์คาร์ดินัล
ไปไปตรงไปตรงไปตรงไป
ซื้อไปตัว มิสซูรี
โอเคไปครับ เท่าไหร่ครับ
เฉยๆรู้สึกเฉยๆมาก
เฉยๆนะฮะ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ไหนครับเนี่ย
เราไปมิสซูรีครับ ตอนนี้เรา จริงๆเราก็เข้าเขต แล้วใช่ไหม
เข้าเขตมาแล้วครับ
เข้าเขตมาแล้ว แต่ว่าเรามาทาง local road ครับ
เราจะไปเนวาดาใช่ไหมครับ
รู้สึกว่าผมจะขับเร็วไปหน่อยเพราะว่าเขาให้ขับแค่35
ไหนซัดไปเท่าไหร่ครับ
53ครับ
โอเคฮะ ไม่เป็นไรครับโต๊ด
โต๊ะ ชื่ออะไร ระวังรถเร็ว โอ้เส้นทางสวยเว้ย อันนี้ขับให้ช้ากว่านี้นะครับ มันเร็วเองครับ เข้าใจพ่อแล้วครับ อันนี้มันเร็วเองใช่ไหมครับ ใช่ครับ
Private address 1000, on right.
ตอนนี้เราก็มาถึง Cottey College นะครับ ก็มี
เอาออกเสียงใหม่สิครับ
Cottey College ครับผม
อะไรโคตรคอดนะ
ครับผมก็มีสาวสวยไปรับเรา
อื
You want to go ahead and go through those double doors right through there?
ม
สายทางนี้ครับ
อืม
แล้วก็ ที่มีอาหารเป็นตึกโน้น ที่คุณเห็น และต้องใช้ card นี้ด้วย ตอนเช้า
In the morning.
กลางวันไม่ต้องแต่ตอนเช้าต้องใช้นี้ด้วย
ตึกไหน Which one?
The one you can see, the brick building right there. That's what.
นี่มันหอพักหญิงหรือโรงแรมแดร็กคูล่าครับเนี่ย
ไปเร็วเดี๋ยวเราต้อง
โอเค เราจะได้ไปหาอะไรกินกัน
Steel tin sheets that they decorate the ceiling with, like 100 years ago. He's the only person in the United States who still makes them. He was very, very rich. This was his house.
มีผู้ใหญ่ใจดีครับ
But to get in
Yeah.
ที่ตายที่นี่ แล้วก็เลยบริจาคที่นี่ให้มหาลัยก็คือมีคนตายที่นี่นั่นแหละ
ต้อง ไป เข้า
นะครับ
แล้ว
ออกไม่ได้แต่เข้า
Is where you eat.
So this is the main street.
Yeah, that's a main street, and the breakfast, lunch, dinner. Because originally when we bought
ครับ
นี่คือถนนเมนที่เราวิ่งมา
ครับ
แล้วนี่คือโรงละครที่เราหลงกันเมื่อกี้นี้
ครับ
แล้วนี่คือขณะนี้เราอยู่ที่นี่บ้านครูเดียน
ครับ
แล้วที่ครูเดียนขับตรงฟืดมานี่ใช่ไหมแล้วครูเดียนเลี้ยวขวานี่ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
โอเค โอเค easy
Over here.
คือ คนหนึ่งที่ร่วมกันสร้างภาควิชาศิลปะการละครที่จุฬา
เดี๋ยวจะให้คนดูรูป
เป็นคนที่ร่วมสร้างภาควิชาศิลปะการละคร
อืมแล้วพ่อทำอะไร
ไอ้พ่อยังไม่จบจากอเมริกาเลยพ่อยังอยู่อเมริกา ตอนนั้นพ่อยังอยู่มอนตานาอยู่เลย
ยังดูดปุ้นอยู่เลยอืม
ดูสิ
ว่า
คนนี้รู้จักไหม
That's Michael Dennison.
กับแต่ผู้หญิงเป็นใคร
ผู้หญิง
นี่อัชรพันธ์
อัชรพันธ์
ครับ
อัชรพันธ์ไพบูลย์สุวรรณดีเนาะ
เป็นลูกศิษย์
อ่าฮะ
เพื่อนหน้าผอมมากเลย
อ่าฮะ <laughs> Very nice. Okay. Good. So you can go back to
Okay, yeah, ผมต้องไป
รู้สึกดีไหมครับ
มันเป็นเบียร์ของเมืองนี้นะครับ